มาต่อกันเลยครับคือเมื่อกี้ไปทำธุระมาแป๊บหนึ่งครับ คือต้องขออภัยด้วยนะฮะ รู้จ้ะรู้ รีบเย็บครับรีบเย็บรีบเย็บมันมา มันมาแล้วมันมาแล้ว แหมอย่างกับเกมเมอร์ เฮ้ยเราเกมเมอร์นี่หว่า อ๋อ หมวกจะพังแล้วครับหมวกจะพังแล้วฉีดยา หมวกจะพังแล้วครับหมวกจะพังแล้ว ฉีดยาครับฉีดยา ขึ้นมาสิขึ้นมาสิ ไม่ขึ้นแล้วนะ หมวกพังไปแล้ว โอเคครับ ต้องหยิบออกครับ นั่นน่ะลุงนี้ตีหมวกแต่แรกก็ดี แม่ เรามันฉลาดน้อยเกินไป ระดับ S เลยครับ normal ต่อไปคนปริศนาหรือเปล่าครับคนใส่อะไรเนี่ย Hello doctor Oh he's hi she ring hum I for a linton stick not comfortable Can you get off the off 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 the <laughs> off off <laughs> พอไม่อ่านแล้ว I'm sorry <laughs> คืออะไรครับ What you can see is important ring Try to move the to move คุณใช้ to move อ๋อไม่ใช่ ทำอะไรอ่ะอ๋อ นั่นนะ มันให้เราเล่นฉากกลางคืนครับ เอ้ยเอ้ยชื่อเอ้ยชื่อ อ๋อแบบอ๋อจะ คือมีเลือดออกด้วย เราต้องทำเป็นบางอันครับ ทำเป็นบางส่วนครับ ไม่งั้น ตอนคืนนี้อาจจะมีอะไรที่น่ากลัว มันเกี่ยวกันไหมครับน่าจะเกี่ยวครับ เสียงเราก็วังเวงเหลือเกินอ้าย ไฟเลย ไฟเลยครับไฟเลยไม่ใช่ไฟลอยครับ ไฟเลยครับไม่ใช่ไฟลอย คือจะทำมืดทำไมเนี่ย น่ากลัวนะเนี่ย แผลยาวครับ บาดชะกันครับเอ้ยจะตัวอะไรเอ้ยจะตายแล้วครับ มีตัวอะไรเอ้ยตัวนี้มันจะเผยแพร่ครับผมลืม ดูครับดูมันเลย อุ้ยแมงวันครับแมงวัน แมงวันมีแมงวันด้วยอุ้ยอุ้ยตีผิดครับโทษโทษคนไข้คนไข้โทษโทษแอมซอแอมซอ แอมซออ๋อจ้ามา ตีไม่โดน มีแผลอาชัก คือฆ่ามันยังไงเนี่ย อุ้ยมันตัววางไข่ครับ มันคือตัววางไข่ ฆ่ามันยังไงอะ ลองดูนะ ใช้วิธีนี้นะ ลองดู อ้าว ใช้วิธีนี้ก็ไม่บอกกัน แล้วรักษาแผลกัน เรารู้วิธีฆ่ามันแล้ว ตายซะมึงตายซะ คือต้องขออภัยนะที่พูดคำหยาบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยลืมเล่นเพลินครับลืมดูว่าคนจะตาย มันวิ่งหนีไปแล้ว โอ้ยมีสั่นด้วยสงสัยข้อความจะเข้า ปิดเน็ตไปแล้วนะเนี่ย หรืออะไรไง ทางรักษา มีเสร็จนิดนึง โอเคครับ เย็บ เป็นเกมที่น่ากลัวเอ้ยเป็นเกมที่สนุกครับโอเคครับเคลียร์แล้ว ระดับ S normal ครับ ไฟครับ แล้วอันนี้ มันให้กลับ ก็ back แล้วก็เข้าห้องที่2ครับ อันนี้ intern กับด็อกเตอร์ครับ ด็อกเตอร์นี่จะเป็นโหมดอะไรอะ โหมดยากขึ้นหรือเปล่าเราต้องลองอีกสักอันหนึ่งก่อน ดูเวลา5นาทีครับโอ้ลองอีกสักอันหนึ่งนะ แต้มจะไปทำธุระข้างนอกแล้วนะครับ นะฮะ คือเราเข้าสู่โหมดด็อกเตอร์แล้วนะครับ โอเคครับ โฮ ฮูมอ่ะ <laughs> ไม่อ่านละ คือ อะไรอ่ะมันให้ทำอะไร ตีเหรอ อ้าวจะปะจะไม่ มันให้ทำอะไร คือมันให้ทำอะไร ไม่ใช่สิ อาจจะ ตายครับ อ๋อ ขามันบาดเจ็บ คือขามันหัก คือผมจะทำไงอ่ะ มาบอกให้ no of intern one wall button อะไรไม่รู้ คือทุบเหรอไอ้ยมันจะ โอ้ยดูเหรอ เคาะ นี่คืออะไรไอ้เสร็จเฉย แน่เราต้องใช้ตัวช่วยกันบ้าง เนาะ เราต้องใช้ช่วยกันบ้างเนาะ อ้าวตัวช่วยหมด <laughs> สวยแล้ว ตัวช่วยหมดแล้ว เพิ่มเวลาให้ผมหน่อย <laughs> โอ้ยกดผิด ไอ้ยกดผิดหมดเลย โอเคเพิ่มเวลาให้ผมหน่อย คือมันให้ทำยังไงเนี่ย คือยังไงเนี่ย มันดำๆอ่ะอ๋อ โอเคครับ สรุปคือ มันให้เราตัดขาตัดกระดูก ปาดโท เอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วอ่ะ จะตายแล้วต้องเย็บโอ้ยเกือบ นั่นเป็นแผลอีก จะตายแล้วอ่ะ เอาจะวางไงอ่ะ จะนะ นะ แผลฉีกมึงไอเลยเหรอ คือว่า วางไงอ่ะ อ๋อนะ วางไงวะ เราไม่เคยวางด้วยจิ วางได้แล้วครับ อ๋อแล้วก็ฟุ้งฟิ้งปิดครับ แล้วทำไงต่อ อ๋อยืดอ๋อเอ้ย โอ้อ๋อจะบะ อ้าย คราวนี้ต้องใช้สองมือช่วยแล้วครับ อันนะ เราต้องใช้สองมือช่วย จะ อาจะอุ้ย นั่น โอเคครับ แล้วไงต่อ แล้วก็ตุ่มหรือยังไงครับ ยังไงต่อ เย็บบ่ หรือ ลอง กดหรือไงอะ อ๋อจะบ้า คือไงอะ อ๋อมีวิ่ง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 ด้วย อ๋อมันจะ อุตส่าห์ทำได้แล้วอุ้ย ทำไมแก้ว ห้อยมันเป็นจังไสเลยเนี่ย มาเราต้องมาเริ่มตั้งแต่แรกกัน ช่วยกันนะครับช่วยกันนะครับช่วยกันบอกด้วย ช่วยกันบอกด้วย เอ้าคนนี้มันไม่ขึ้น ขึ้นละ อ้าว ใช้วิธีเดิมครับสองมือสองไม้ โอเคจับ อันนะอันนะ ไอเอนะมาฮะจะฮะ อันนะ โอเคครับแล้วเราก็มายิงมันจิ้ว อ๋อแค่นี้เอง ไอ้ข้างนู้นไม่เห็นเป็นแบบนี้วะ ฮ่าฮ่าฮ่า ชึบชึบชึบ ฉีดมันครับฉีดมัน ดึงวางปั้งแล้วก็ ชิคิวชิคิวอ่ะชิคิว ดึงวางปั้งได้สปริงมาครับ อ่าฮะ คือดูกันครับวันนี้คลิปนี้ เราจะผ่านไปได้หรือไม่คนก็กำลังจะตายแล้ว โอ้ยมันเป็นตรงขามันเกี่ยวอะไรหัวใจเนี่ย อ๋อมันเกี่ยวมันเป็นเส้นประสาทโอเคเอาใหม่ใหม่ใหม่คลิปนี้ จะเป็นคลิปที่ สนุกแฮะ ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ใช่คนผีนะเนี่ย โอเคครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย จิ๋วจิ๋วจิ๋วดิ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 วอันน่ะอันน่ะ เอสเลยอ่ะโอ้โห normal โอ้ยต่อไปก็คนต่อไปก็คือไอ้หัวฟูเอ้ยไม่ใช่ไอ้คนที่ใส่มาสคอตชุดฉลามครับ วันนี้ก็ part 3ก็เอาแค่นี้แล้วกันเนาะเดี๋ยว part 4ก็วันพรุ่งนี้กับ คลิปที่ผมบอกว่าผมจะไปทำเขาที่ท้าคน นั้นขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ